ของเราค่ะสวนเพลินมาร์เก็ตพระราม 4สิงห์คอร์ปอเรชั่นอีซูซุน้ำดื่มสิงห์
ครับผม มาชิตะแอร์เอเชียแอดไวซ์พิสทีนแฮปปี้ฟันออนทัวร์
ค่ะ ASCG Advance S&P Happy Fresh Chopstick และนิตยสาร F3 Fan Club ค่ะ และตอนนี้นะคะก็ได้เวลาแล้วที่เราจะมาเปิดเวทีรายการครอบครัวดนตรี
ครับผม ครับ
Live Concert อย่างเป็นทางการครั้งแรกนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะต้องขอลาคุณผู้ชมทางบ้านไปด้วยภาพบรรยากาศช่วงสุดท้ายณลานสวนเพลินแห่งนี้ค่ะ
ครับผมอยากให้ร่วมเขาดาวไปพร้อมๆกันนะครับในการส่งความสุขเนื่องในวันปีใหม่ไทยนะครับพร้อมไหมครับทุกคนเรามานับถอยหลังพร้อมกันนะครับ
ห้า
4 3 2 1วันนี้ก็ถือเป็นวันแรกนะครับที่เปิดรายการนะครับวันนี้มีใครเกิดวันนี้บ้างไหมครับใครเกิดวันนี้พร้อมรายการบ้างไหมครับ
มีใครเกิดวันนี้บ้างยกมือให้ดูหน่อย คนไหนบ้างคะ เดี๋ยวจะให้ทีมงานไปเชิญขึ้นมาบนเวทียกมือไว้
เอาเกิดวันนี้หรือวันใกล้เคียงก็ได้นะครับ
ห้ามโกงแล้วต้องมีบัตรประชาชนมายืนยันด้วยนะ
จะได้ขึ้นมา Happy Birthday พร้อมกันนะครับกับการเริ่มรายการนะครับ
ไหน ทีมงานขอเชิญมาหน่อยนะคะสัก5 ท่านที่จะมาร่วมฉลองด้วยกันบนเวที ค่ะวันที่เท่าไหร่นะคะเดือนเมษาทีมงานยอมไหมเอ่ย ทีมงานจัดมาเลยนะคะ5
ได้ไหมครับ
ท่านด้วยกันเชิญเลยนะคะเดี๋ยวจะโอ้นี่เป็นแฟนคลับน้องเจมส์สิอุ้ยอย่างนี้ก็ได้เป่าเค้กกับน้องเจมส์สิคะเนี่ย
มานะครับ
ขึ้นมาเลย
แต่เดือนนี้พร้อมรายการเชิญขึ้นมาเลยนะครับมาร่วมฉลองพร้อมกันนะครับ
ใช่แล้ว อีก4 ท่านนะคะ
จะได้ขึ้นมาเซลฟี่พร้อมกันด้วยนะครับ
ตอนนี้ระหว่างที่เราหาผู้โชคดีเราเล่นกับคนดูไปก่อนค่ะทำอะไรดี
ครับผม ใช่ครับ ครับผม
พี่อุ๋ยแรปโชว์แล้วเดี๋ยวเราจะเต้นแล้วทุกคนที่อยู่ในที่นี้จะเต้นตามพี่อุ๋ย
อย่าเลยครับ
เดี๋ยวจะเสียลุกกันนะคะมีใครเกิดวันนี้บ้างคะเอางี้ ในสัปดาห์นี้ของเดือนเมษายนอะ
ครับผม
มีไหมเอ่ย
ถ้าสัปด นี้เชิญขึ้นมาได้เลยนะครับ
สัปดาห์นี้นะคะของเดือนเมษายน
ครับผมเชิญขึ้นมาได้เลยนะครับ
เชิญเลยเรามีโควต้าให้5ท่านด้วยกันเดี๋ยวเราจะมาเป่าเค้กด้วยกันบนเวทีนะคะ
ใช่ มีเป่าเค้กบนเวทีนะครับจะได้ขึ้นมาเซลฟี่กับดาราศิลปินที่ท่านชื่นชอบเลยครับ
เมื่อกี้เห็นแถวนี้หยิบบัตรประชาชนดูกันอยู่มีใครเกิดเดือนเมษายนบ้างไหมคะ
ไม่ต้องอายครับไม่ต้องอายครับไม่ได้เรียกขึ้นมาทำบาปนะครับ
โอ๊ยไม่ต้องอายขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ไม่ได้ทำอะไรผิดศีลธรรมครับ ขึ้นมาร่วมสนุกกันเฉยๆครับ
เดี๋ยวจะให้ทีมงานไปอุ้มขึ้นมา
ครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมทางบ้านไปก่อนนะครับก็อย่างไรก็พบกันอาทิตย์หน้านะครับวันเสาร์ที่ 16 นะครับ
ใช่แล้วเสาร์ที่ 16 เมษายนนี้นะคะนักแสดงจากเรื่องชาติพยัคฆ์ไม่ว่าจะเป็นท็อปจรนนะคะมิวนิษฐาอาโปบอยภาสกรและยังมีศิลปินอย่างโตศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะก็จะมาร่วมคอนเสิร์ตกับเราในสัปดาห์หน้าวันที่
ครับผม ครับผม
16 เมษายนนี้ค่ะ
ครับผมอย่าลืมนะครับ 16 เมษายนมาพบกันให้ได้นะครับเราจะมีอย่างนี้ทุกวันเสาร์นะครับเป็นฟรีคอนเสิร์ตนะครับ ผู้โชคดีมีมาหรือยังครับ
ผู้โชคดี
ครับผม
ถ้าผู้โชคดีไม่ขึ้นมาเดี๋ยวดิฉันจะเป่าเค้กเองนะคะบนเวทีอ้าวมาแล้วเชิญเลยค่ะ
เชิญครับเชิญขึ้นด้านข้างเลยครับ
เชิญด้านข้างนี่เลยนะคะเดี๋ยวทีมงานรับตัว
ขอเชิญพี่สมรักณรงค์วิชัยนะครับขึ้นมาเป็นเกียรติ
เชิญผู้ใหญ่ของเรานะคะพี่สมรักณรงค์วิชัยคุณอาวิบูลย์นิรัตนขจรนะคะ
ร่วมกับพี่ปาล์มหน่อยนะครับ ครับ
รวมทั้งตัวแทนจาก Music Move ด้วยวันนี้ มีผู้ใหญ่มาร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียว
ขอเชิญพี่กบวันจักรตัวแทนจาก Music Move นะครับขึ้นมามอบดอกไม้ครับ ครับผมขอบคุณครับ พี่กบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็เป็นการถ่ายทอดสดครั้งแรกของเรา
ครับผมผู้หลักผู้ใหญ่มากันเต็มไปหมดนะครับพี่สมรักก็มานะครับ
ก็ เต็มไปหมดดอกไม้แสดงความยินดี
ครับผมพี่อาร์มวิบูลย์นะครับ
พี่อาร์มวิบูลย์ของเรา
ครับผมจาก Search Entertainment นะครับครับผม สวัสดีครับพี่สมรักเชิญครับ
ขอเชิญเลยนะคะขอเชิญพี่สมรักด้วยนะคะพี่สมรักเชิญตรงกลางเลยค่ะ
พี่สมรักเชิญเลยครับ ครับผม
วันนี้นี่ขวัญกำลังใจมาเพียบเดินข้ามถนนมาจากช่อง 3เลยนะพี่อุ๋ย
ครับผมมากันไกลเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือเลยครับ
และตัวแทนจาก Music Move นะคะ partner ของคอนเสิร์ตเรา
ครับผม
ขอบคุณนะคะและขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้ใหญ่ของเราอีกครั้งด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณตัวแทนจาก Music Move คุณอาร์มวิบูลย์นะคะและพี่สมรักณรงค์วิชัยด้วยค่ะและตอนนี้เราได้ตัวแทน
ครับผม พร้อมแล้วครับ
วันเกิดวันนี้แห ขอเชิญเลยค่ะ
โอ้โห
นี่เธออย่าได้รีรอได้เป่าเค้กกับเจมส์จิเลยนะคะให้ไวให้ไวมาเลย
ผู้โชคดีนะครับแหม
กลางโต๊ะเลยค่ะนี่ พวกเรารุมค่ะรุม
เชิญครับ เป็นผู้โชคดีจริงๆนะครับ
ผู้โชคดีของเราทั้งหมด 4 5 ท่าน 6 7อุ้ยตายเยอะมากเชิญเลย
มีหนึ่งคนที่เกิดตรงกับวันนี้นะครับคนไหนครับแสดงตัวหน่อยได้ไหมครับ
นี่คือ คนไหนที่เกิดตรงวันจริงๆคะ
อ๋อ
วันนี้โอ้ birthday girl
ครับผม โอ้โห
งั้นเดี๋ยวเราต้องมาร้องเพลง Happy Birthday ในสไตล์ช่อง
ครับผม
3 ให้กับเจ้าของวันเกิดของเราในวันนี้ร้องเป็นกันหรือเปล่า ร้องเป็นใช่ไหม
ครับ
เอาเลยไหมคะ ต้องมีการโยกเยแดนนิดๆเพื่อให้ได้บรรยากาศ
ฉันขอให้เธอนั้นโชคดีฉันขอให้เธอเป็นสุขใจคิดหวังต้องการในสิ่งใดก็ได้สมใจที่ต้องการ ฉันขอให้เธอนั้นโชคดีฉันขอให้เธอเป็นสุขใจจะทำอะไรก็มีใครรัก Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. To you. Happy birthday.
เย้ โอ้แสดงความยินดีนะครับ
นี่ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะที่เราอยากจะมอบให้กับแฟนคลับที่มาร่วมคอนเสิร์ตกับเราในวันนี้อย่าลืมมากันทุกเสาร์เลยนะคะ
ครับผม ครับผมมากันได้ทุกเสาร์นะครับเที่ยง 45 ถึงบ่าย 2:15 แบบนี้นะครับก็จะมีดาราช่อง
ใช่แล้ว
3 มาทุกอาทิตย์นะครับแล้วก็ศิลปิน
ใช่ค่ะ
มามากมายนะครับเดี๋ยววันนี้ก็มีของที่ระลึกแจกด้วยนะครับ
มีของที่ระลึกแจกด้วย
เพียบเลยนะครับแหม
จัดมาใครอยากได้ปฏิทินช่องสามบ้าง จัดไปเลยนี่โอ้โห นี่คือหล่อที่สุดของช่องนะอยู่บนหน้าปฏิทินของเราจัดไปเลยค่ะ
โอ้โห แสนคุ้มเลยนะครับแหม
ให้กับดาราบ้าง
เราจะแจกกันยังไงดีครับ
เอางี้เสียงกรี๊ดดังตรงไหนเดี๋ยวปฏิทินจะไปตรงนั้น
เดี๋ยวลงไปแจกถึงที่ครับเดินลงมาแจกนะครับ
ใครกรี๊ดดังสุดจัดไปเลย
รับกับมือนะครับโอ้โห
ได้เลยแจกไปเลยค่ะ
ผมแจกเลยครับ แม่ ใกล้ชิดกว่านี้มีอีกแล้วนะครับ รายการนี้นะครับครอบครัวดนตรี Live Concert ขอขอบคุณแฟนคลับนะครับ ขอขอบคุณดารานักแสดงทุกท่านนะครับ และศิลปินจาก Music Move Entertainment ด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับ ที่มาร่วมกันเปิดรายการในวันนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะก็หวังว่าจะได้พบกันทุกวันเสาร์เลยนะคะ
อย่าลืมนะครับ ใช่ครับผมทุกวันเสาร์ถ่ายทอดสดแบบนี้นะครับ มาได้มานะครับ มาไม่ได้รับชมอยู่ทางบ้านนะครับ ทางช่อง 28 นะครับ ช่อง 3 SD นะครับ
ช่อง 28 ใช่แล้วค่ะ
ครับผม
ทุกวันเสาร์เลยนะคะ สัปดาห์หน้า 16 เมษายนอย่าลืมติดตามชมกันให้ได้ ถ้าใครไม่ได้ไปเที่ยวสงกรานต์ไหนไกลก็มาเจอกันที่นี่ได้เช่นเดียวกัน
ขอขอบคุณมากๆนะครับ ทั้ง Music Move Entertainment Search Entertainment ช่อง 3 นะครับ มาครบจริงๆครับ
นี่วันเกิดเจ้าของวันเกิดมีการเซลฟี่กับเบลล่ากับแม็กกับเจมกับน้องพริมนะคะ
โอ้โห เรียกว่าโชคดีจริงๆนะครับ เกิดเดือนนี้นะครับ
เห็นไหมว่าคอนเสิร์ตนี้เราให้ได้ใกล้ชิดกับศิลปินดาราของช่อง
รีบมาได้ถ่ายรูป
3 จริงๆ จัดให้พิเศษเลยทีเดียว
ครับผม
ข้างล่างมองด้วยความอิจฉาตาร้อน
เดี๋ยวรอ
ต้องรอถึงคิววันเกิดเมื่อไหร่โอกาสของคุณก็จะมาถึง
ครับผม มาทุกเดือนมาทุกอาทิตย์นี่ได้แน่นอนครับ
ใช่แล้วค่ะ ได้ยินเสียงกรี๊ดมาจากข้างล่าง
ทุกนาที
ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับ ที่วันนี้สละเวลามาร่วมสนุกกันนะครับ
ใช่แล้ว
อย่าลืมนะครับทุกวันเสาร์นะครับ
ทุกวันเสาร์เที่ยง 45 นะคะ เราก็จะมาเจอกันแบบนี้ เฮ้ยเขาเซลฟี่กันสองคนน่ะ
โอ้โห เฮ้ย คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ เราไปเป็นส่วนเกินกันไหม
<laughs> วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณ
แล้วพบกันใหม่เสาร์หน้านะคะ
ครับผม